สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กำลังปลูกหญ้าแพงโกล่าเลยจ้า เห็นบ่ มีลุงกินน้ำพร้อมมื้อนี้ ฤกษ์งามยามดี ปลูกหญ้า อ้าว ฟ้ากะฮ้องไล่แล้วพี่น้อง โอ้ย ไป ปลูกไว้ ตอนนี้สมาชิกเขามีเจ็ดโต เดี๋ยวก็สิออกเพิ่ม ก็ต้องหาแหล่งอาหารไว้ ฝั่งนี้สิเฮ็ดปลูกหญ้า
สิเอาไว้ให้ลูกเฮ็ดนา
เออ ฝั่งพุ้นไว้ให้เด็กเล็กน้อยเล่นขี้ตมเฮ็ดนา
ดำนาปีนี้
ใช่
แพงโกล่าเด้อครับ
พุ้นเด้อ
หญ้าวัวหญ้าควาย
ตัวป่วนมาแล้ว แพะ ติดโคนตัวนี้
หว่านแห้ง หว่านแห้ง หว่านเข้าโลด
เด้อ ลุงกินน้ำก็ยังอยู่เด้อนี่
แพะติดคน
<laughs>
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ แบตหมดก่อน ไม่ได้ชาร์จไว้
โอ้ ลุงสวย ลุงสวย นี่เด้อบรรยากาศพื้นที่
ปลูกหญ้าให้วัวก่อน
วัวไหนล่ะ ควาย อันนี้
แล้วเราทำไงต่อครับ ไถกลบ
ควาย
ไถกลบครับ
เป็นหญ้าอะไร
หญ้าแพงโกล่า
อ้าว
เราไปซื้อพันธุ์เข้ามาเลยไง
ครับ
คนปลูกแพะกิน <laughs> จอมป่วน หว่านเสร็จไถกลบ หว่านแห้ง
หว่านแห้ง
หว่านแห้งๆ คาดบ่หรือไถ คาดว่าสิเกิดบ่
บ่
เอา
คาดแล้วบ่เกิดต้องไถ
อ๋อ
ไถก่อน ไถกลบ
อุ้ย ลุงกินน้ำงามพี่น้องมึงเนี่ย ย้ายขึ้นไปเทิงเขาล่ะ เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่
บ่ได้ปลูกหลายดอกพี่น้อง
เออ
เมื่อย
มันล้าหมดแล้ว เอามันไปแล้วบ่ แพะกลับไปแล้วบ่
มันล้าแล้ว บ่ได้ปลูกหลายดอก
ก็ได้หลายอยู่นี่
เอาพันธุ์ซื่อๆ เมื่อยแล้วมื้อนี้
อีกเวลาจักมื้อนี่มันจั่งสิเกิด
10 กว่ามื้อละ
โอ้ 10 กว่ามื้อก็สิติดบ่ วิวงามคักพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแหน่ ลุงกินน้ำ ฝนก็กำลังสิมาพุ้นน่ะ เบิ่งดำปื้อมาเลยน่ะ เจ้าเห็นบ่ ฟ้าก็กำลังฮ้อง เมื่อวานนี่มันอั้น มันบ่ตก มันสิมาตกมื้อนี้ล่ะ ปลูกใส่ เอ้ย ตกใส่ปลูกหญ้าพอดี เบิ่ง ปลูกไว้ล่ะ มันก็สิอยู่ได้ตลอดแม่นบ่คะ
10 ปีอย่างต่ำครับ
โอ้
ปลูกทีเดียวอยู่ได้ 10 ปี คันบ่ฉีดยาฆ่าหญ้า
สวนเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า บ่ได้มี อันนี้เฮาอาศัยปล่อยควายปล่อยแพะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีใช้สารเคมี เฮาปล่อยให้ธรรมชาติ รกก็รก รกธรรมชาติ
รกอีหลีเด้
เออ
รกอย่างคักเลย
เดี๋ยวฝนมาแล้วนี่น้ำก็สิเต็มเบิดเด้อบัดนี้ เนี่ยล่ะพี่น้อง ปลูกหญ้าแพงโกล่า ไว้ให้งัว ให้ควาย ให้แพะ ให้หยังกิน ลดต้นทุนอาหารเนาะ ปีนี้อาจจะซ่อยได้ ขอให้เกิด
ขอให้ฝนตก
เนาะพี่น้อง เออ อันนี้แล้วเหรอบ่คะ
บ่ อีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อันนี้
อันเบิดอยู่
ก็เดี๋ยวก็ไปเอาอันหญ้ามาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาไถกลบ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนมันเกิดแล้วเนาะ ข้อยย้านฟ้าฮ้องส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายจ้า